เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนทำวีดีโอตัวอักษรซูมออกง่ายๆ ในโปรแกรม Canva ค่ะ เริ่มแรกนะคะไปที่ Element ก่อนเลย แล้วก็ไปเอา shape ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ มาดึงลักษณะตามตัวอย่างที่คุณเห็นในคลิปเลยนะคะ และไปเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำค่ะ จากนั้นให้ไปคลิกที่ตัว T นะคะ คลิกที่ Add a Headline เพื่อที่จะเพิ่มตัวอักษรเข้าไป คุณก็พิมพ์ตัวอักษรที่คุณต้องการใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่แชร์ค่ะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปตั้งค่า file type ให้เป็น เจ พี จี ตามนี้นะ แล้วไปคลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จากนั้น add หน้าเพิ่มมาอีกอันนึงแบบนี้ดึงมาไว้ด้านหน้าสุดนะคะ และเราก็ไปที่ Element ไปเลือกวิดีโอที่คุณต้องการจะเอามาใช้ได้เลยนะ จากนั้นไปที่อัปโหลดค่ะ และไปอัปโหลดไฟล์เมื่อสักครู่นี้ที่เราดาวน์โหลดออกไปนั่นแหละ คลิกเข้ามาในเฟรมค่ะ และไปคลิกที่ บี จี Remover นะคะ เพื่อลบ background ออก จากนั้นเราก็ขยายภาพซูมตัวนี้นะคะ ให้เต็มเฟรมลักษณะประมาณนี้เนาะ จากนั้นผิงก็ปรับเฟรมด้านล่างนะคะ ที่เป็นระยะเวลาของวิดีโอเนี่ยให้มันสั้นลงสักนิดนึง จากนั้นก็คลิกขวาและคลิกที่ Duplicate Page ค่ะ และขยายเจ้าตัวเพจนี้นะคะ ให้มันยาวไปอีกสักนิดนึงเนาะ จากนั้นให้คุณไปคลิกที่ Layer Zoom ค่ะ และไปที่ Position จากนั้นไปที่ Arrange แล้วก็ตรง Ratio นี่นะคะ ให้ล็อกแบบนี้ และไปปรับตรงนี้นะคะ width เนี่ยให้เป็น แปดพัน และกด Enter ได้เลยค่ะ และคุณไปคลิกที่ Center นะคะ แล้วก็ Middle จากนั้นเนี่ยก็ไปปรับ Transparency นะคะ ให้เป็นศูนย์แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เอาเมาส์ไปวางตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะ add transition เข้าไปคลิกหนึ่งทีค่ะ จากนั้นให้ไปคลิกที่ transition match and move แล้วก็ปรับได้เลยนะคะ ของพิงก็ปรับเต็ม speed ไปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองมา play ดูค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครมาดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพิงด้วยนะคะ